สวัสดีครับเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมครับช่อง Kittipott channel ครับ วันนี้ก็ ทีมงานมาจากในสตูลครับ ทีมเสือสตูลครับเสือสตูลครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมเยือนครับเยี่ยมเยือน ปั่นจักรยานในสนามควนกาหลงแคมป์กราวด์นะครับ วันนี้ครับก็วันที่ 26 เดือนพฤษภาคม 2564 ครับวันนี้เยอะจริงๆครับเยอะมากวันนี้ อันนี้ก็จะปั่นดูลายครับ ปั่นดูลายเน้นถ่ายรูป 13 กิโลวันนี้ ปั่นเรื่อยๆ นะครับ ดูชมวิว ทิวทัศน์
เกี่ยวอะไร
ปั่นจนแบบให้ทุกคนจำลายได้นะฮะ <laughs> รอบหน้าคือมาอีกเลย โชคดีครับเมื่อวานตอนเย็นฝนตกมาเล็กน้อยครับ ไม่รู้ว่า สนามจะเป็นยังไงครับ แต่เมื่อวานไปสำรวจไว้แล้วครับ ไป เอา ไม้ดักไปแล้ว ดักตีนผีไปแล้ว ครับ <laughs> ครับ เดี๋ยว เหตุการณ์เป็นยังไง เดี๋ยวรอชมในคลิปนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ก็เซ็ตรถกันอยู่ครับ เซ็ตรถ เซ็ต แต่งตัวครับ โอเคนะครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat.
ก็เลยผ่านควนกูสักมาแล้วนะครับ รู้สึกว่ารถสมาชิกจะมีปัญหานะครับ โซ่ขาดนะครับ แรงเกิน โซ่ขาดเลย ตามลองเลยครับผม โอเค รุ่นกันนะ มาเล่ไล่ก่อนครับ ปั่นดูลาย
เนี่ยแกงต้อง
save ตัวเองครับ save ตัวเองครับ
save ก่อน
รุ่นมาก็ได้ครับรุ่นวะ รุ่นเลยก็ได้ รุ่นวะ รุ่นเลยอ่ะมัน นี่เลยไหม นี่
มันแดงต้องประกอบกันอยู่แล้ว
เบานะเบาเบา
เบาวัดเบา
ลงมาเลยลายคว้าเลย เลยกินเลย ก่อนมาลงนี่ก็ได้นะ
ลงไม่อยากลงให้เขาดูเยอะ
มันจะเรียกมันต้อง เก็บลายอะไรนี่
ไปทางนู้นเลยไหม ข้างหน้าลงได้ไหม
ลายคว้านะไต่ลายคว้าเลยคว้านะอย่าไหลลงสาย สายมันลงได้นะพอนะ
เบาเบาเบา เบาเบา
เอา ลงยาวไปเลยลงยาวไปเลย ปล่อยลงไปเลย เอาขึ้นส่งเลย ครับตอนนี้ก็ปั่นมาที่จุด ชมวิวควนพิเภกนะครับ ทุกคนก็รู้สึกว่ามีความสุขตรงนี้ happy ครับทุกคนก็ยิ้มกัน ยิ้มทุกคนครับ
จริงครับพี่น้อง
คนปลาบปลื้มปิติยินดีครับ
อ๋อนั่นเหรอ
น้ำตาไหลเพื่อกัน
ลงทางนี้เหรอ
ฟัง
หรือว่า
<laughs> แต่งได้ตะลุง งามเลย ทุกคนก็
เมื่อก่อนเราลงมาทางนี้เหรอ
คุย ใช่มันมีทางลงมาไหมแต่จำไม่ได้ ถ้ามันลงได้อะป่ะ แต่งลงได้อะ บรรยากาศทุกคนก็
ลงได้แต่ไม่ลงละ
มันก็รู้สึก
สนุกไหม
<laughs> ปรับปลื้มปิติยินดี
มาทำไม
วันนี้ก็ใน
ไม่อ้างนะสนุกน้อง
เสือสตูลก็มาเยือนครับก็พามาชมวิวครับ
ผมไม่เคยทีบไล่ยิง
ใช่ของผมมันหล่อมไม่ปืนเดียว เห็นว่าของผมทำตายคล้ายอยู่กันเลย <laughs> นี่ลงได้แต่ยังดีลงได้ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นได้นะวะ ไปลงรับมา ทุกคนที่มาอยู่วันนี้ก็เตรียมให้กำลังใจคนที่กำลังขึ้นมาที่ควนสีเมฆนะครับ
ลุ้นไม่รู้ลุ้น
ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวควนสีเมฆนะครับก็เป็นจุดไฮไลท์ สนามครับควนกาหลงแคมป์กราวด์ครับ นี่ปั่นมาแล้วครับ คนขึ้นมาซอยขา
อะไรบุญเลยตัวเดียวมดไอ้จ้ว
หมดกำลังใจ โอเค เหนื่อยไหมครับ นอนเลยชิวกับ ตามมัธยาศัย ตามมัธยาศัย นัวเดี๋ยวเราไปกวนนัวนะเดี๋ยวเนี่ยที่เป็นโรงเนี้ย
ลง
นั่นเลย
ไอ้เราว่าลูกนี่
ไม่ใจ ลงนั้น นั่นนะ